นี่มันอาจารย์ยิบชัดๆ มวยวิงชุนปะทะคาราเต้ เรามักจะได้ดูคลิปมวยหย่งชุนหรือมวยวิงชุนที่คนไม่เก่งออกมาสู้ แล้วโดนอีกฝ่ายเล่นซะน่วม แต่คลิปนี้ปรมาจารย์คนนี้เก่งกาจใช้หมัดรวดเร็ว โจมตีราวกับว่าตีหุ่น ส่วนนักคาราเต้เองก็ป้องกันตัวไม่ธรรมดา ใครแพ้ใครชนะลองดู เริ่มแล้วครับ กางเกงสีดำคือวิงชุนครับ โอ้โห เร็วมากนะครับ ราวกับอาจารย์ยิบมาเอง ส่วนชุดคาราเต้ก็คือนักคาราเต้นะครับ มาเข้ามาดูตั้งท่าครับ วิงชุนตั้งท่าแบบเหมือนในหนังเลย แต่ทีบทีบคาราเต้ขวา